สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ พระนามเดิมคือพระเทียนราชา เป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง และเป็นพระอนุชาต่างพระมารดากับสมเด็จพระชัยราชาธิราช ในปีพ.ศ. 2091 พระองค์ทรงขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 15 แห่งกรุงศรีอยุธยา จากการที่ขุนพิเรนทรเทพและขุนนางที่สนับสนุนพระองค์ ปราบดาภิเษกขุนวรวงศาธิราชและท้าวศรีสุดาจันทร์ พระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์ในระหว่างปี พ.ศ. 2092 ถึง พ.ศ. 2106 ทรงโปรดให้ปรับปรุงกิจการทหารและเสริมสร้างบ้านเมืองให้มั่นคง เช่น ทรงให้ก่อกำแพงพระนครด้วยการก่ออิฐถือปูนตามแบบฝรั่งเป็นครั้งแรก จากเดิมที่ถมดินเป็นเชิงเทินแล้วปักเสาไม้ระเนียงด้านบน ทรงให้รื้อกำแพงเมืองหน้าด่านชั้นนอกออก3เมือง คือ เมืองสุพรรณบุรี เมืองลพบุรี และเมืองนครนายก เพื่อป้องกันไม่ให้ข้าศึกสามารถตั้งฐานที่มั่นได้ ทรงให้ขุดคลองมหานาคเป็นคูเมืองออกไปถึงชายทุ่งภูเขาทอง ทรงให้สำรวจบัญชีสำมะโนครัวตามหัวเมืองชั้นในทุกหัวเมือง เพื่อให้รู้ถึงจำนวนชายฉกรรจ์ที่สามารถทำการรบได้ และให้จับช้างเข้ามาใช้ในราชการ พระองค์ทรงสามารถจับช้างเผือกได้ถึง7เชือก จึงได้รับขนานพระนามว่าพระเจ้าช้างเผือกอีกพระนามหนึ่ง ในด้านการสงครามมีสงครามสำคัญอยู่หลายครั้ง เช่น ในปี พ.ศ. 2091 ศึกพระสุริโยทัยขาดคอช้าง หลังจากพระองค์ขึ้นครองราชย์ได้เพียง7เดือน พระเจ้าหงสาวดีหรือพระเจ้าตะเบงชเวตี้ ทรงทราบว่ากรุงศรีอยุธยาเกิดการผลัดเปลี่ยนแผ่นดิน จึงได้ยกกองทัพใหญ่มาเพื่อขยายอาณาจักร ทำให้สมเด็จพระมหาจักรพรรดิเสด็จออกไปดูลาดเลากำลังศึกที่ทุ่งภูเขาทอง และพระองค์ได้ทำยุทธหัตถีกับพระเจ้าแปร ช้างพระที่นั่งของพระองค์เสียท่าทำให้สมเด็จพระสุริโยทัยซึ่งเป็นพระมเหสีใส่ช้างเข้าขวางช้างข้าศึกทำให้พระเจ้าแปรฟันสมเด็จพระสุริโยทัยด้วยของง้าวและสิ้นพระชนม์บนคอช้าง หลังจากนั้นพระองค์ทรงโปรดให้นำปืนใหญ่นารายณ์สังหารลงเรือสำเภาแล่นไปตามลำน้ำโจมตีข้าศึกที่ตั้งล้อมพระนครทำให้ฝ่ายพม่าล้มตายเป็นจำนวนมาก ฝ่ายพม่าจึงยกทัพหนีกลับมาทางด่านแม่ละเมา แต่มีกองทัพของพระมหาธรรมราชาและพระราเมศวรไล่ติดตามไปจนถึงเกือบเมืองกำแพงเพชร ฝ่ายพม่าได้ทางอุบายซุ่มกำลังไว้ทั้งสองข้างทางทำให้ฝ่ายทหารไทยถูกล้อมโจมตีและได้จับพระมหาธรรมราชาและพระราเมศวรไว้สมเด็จพระมหาจักรพรรดิจึงต้องขอหย่าศึกและขอไถ่ตัวพระมหาธรรมราชาและพระราเมศวรโดยแลกกับช้างชนะงา2เชือก และในปีพ.ศ. 2106 สงครามช้างเผือก พระเจ้าบุเรงนองผู้ครองราชย์เป็นพระเจ้าหงสาวดีต่อจากพระเจ้าตะเบงชเวตี้ ทรงทราบเรื่องช้างเผือก จึงส่งพระราชสารเพื่อขอช้างเผือก2เชือก สมเด็จพระมหาจักรพรรดิทรงให้เหตุผลเชิงปฏิเสธ ทำให้พระเจ้าบุเรงนองถือสาเหตุนั้น ยกกองทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาด้วยกำลังพล 200,000 คน และได้ปะทะกับกองทัพของพระราเมศวร แต่ฝ่ายกรุงศรีอยุธยาต้านทานไม่ไหว จนต้องถอยทัพกลับเข้าพระนคร ทำให้กองทัพพม่าได้เข้ามาล้อมพระนครไว้ แล้วระดมยิงปืนใหญ่เข้าในพระนครทุกวัน จนชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนและเสียขวัญ พระองค์จึงเสด็จไปเจรจากับพระเจ้าบุเรงนอง ที่พลับพลาบริเวณวัดหน้าพระเมรุ และยอมเป็นไมตรี โดยได้มอบช้างเผือกสี่เชือก พร้อมกับพระราเมศวร พระยาจักรี พระสุนทรสงครามให้แก่พม่า โดยพระองค์ทรงต่อรองขอดินแดนของอยุธยาทั้งหมด ที่พระเจ้าบุเรงนองยึดไว้คืน พระเจ้าบุเรงนองก็ถวายคืนแต่โดยดี และยกกองทัพกลับไปเมืองหงสาวดี หลังจากสงครามช้างเผือกสิ้นสุดลง สมเด็จพระมหินทราพระมหาอุปราชในขณะนั้น ได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากสมเด็จพระมหาจักรพรรดิที่เสด็จออกผนวก ต่อมาทรงเกรงว่าพระมหาธรรมราชาจะไปสนับสนุนพม่า พระองค์จึงทูลให้พระมหาจักรพรรดิทรงลาผนวก แล้วกลับมาครองราชย์ตามเดิม ส่วนสมเด็จพระมหินทราก็เสด็จขึ้นไปเมืองพิษณุโลก ในขณะที่พระมหาธรรมราชาเสด็จไปเมืองหงสาวดี และเมื่อพระมหาธรรมราชาทราบเรื่อง จึงได้ไปเข้าเฝ้ากับฝ่ายพม่าอย่างเปิดเผย และในปีพ.ศ. 2111 ระหว่างสงครามกับกองทัพพม่า สมเด็จพระมหาจักรพรรดิทรงพระประชวรอย่างหนัก และเสด็จสวรรคตในขณะที่ทัพพม่าปิดล้อมกรุงศรีอยุธยาอยู่ ขณะมีพระชนมายุ 63 พรรษา และครองสิริราชสมบัติได้ 20 ปี